สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตังๆนะคะ และรายการ Hub Shots กันอีกเช่นเคยค่ะ รายการที่จะมาสรุปนะคะ ข่าวเกมแล้วก็ข่าววงการ e-sport แบบสั้นๆ ให้คุณได้รู้ก่อนใครเลยค่ะ เริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ หลังจากซีรีส์ The Last of Us เนี่ยหูได้รับกระแสบวกอย่างถล่มทลายนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีอีกหนึ่งซีรีส์ที่บอกเลยว่าจะไม่น้อยหน้ากันค่ะ กับซีรีส์ God of War นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นพัฒนา และเขาก็บอกอีกด้วยนะคะว่าจะเคารพต้นฉบับรับรองสนุกแม้ไม่เคยเล่นเกมค่ะ ตอนนี้นะคะทางคุณแคทเธอรีนโพปส์เนี่ยประธาน Sony Pictures ที วี Studio นะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Deadline ว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์กำลังอยู่ในช่วงต้นของการพัฒนาค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็สัญญาเลยนะคะว่าจะพัฒนาให้เคารพกับตัวเกมที่เป็นเนื้อหาต้นฉบับค่ะ แต่ว่าแน่นอนนะก็อาจจะมีการเพิ่มเนื้อหาส่วนขยายเล็กๆน้อยๆนะคะ เหมือนอย่างซีรีส์ The Last of Us ของ เอช บี โอ เนี่ยแหละ แต่ว่ารับรองได้เลยค่ะว่าจะสนุกเพลิดเพลินนะคะ แม้จะไม่เคยเล่นเกมมาก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทีมงานเขาก็กำลังทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อที่จะให้โลกของ God of War เนี่ยมีเนื้อหาที่เหมาะสมสำหรับการเป็นทีวีซีรีส์นะคะ ซึ่งซีรีส์อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นซีรีส์ของทาง Amazon Prime นะจ๊ะ ส่วนเรื่องวันฉายเนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ เพราะว่ายังอีกนาน แฟนๆ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันไปก่อนนะคะ แต่ว่ามีมาเมื่อไหร่เนี่ยติดตาม Hub Short มาอัปเดตกันแน่นอนค่ะ มาที่เกมต่อไปนะคะ เกมนี้เนี่ยเคยเอามาบอกกันแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้เล่นแล้วกับ Sons of the Forest นะคะ จะวางจำหน่ายในรูปแบบของ Early Access ก่อนค่ะสำหรับ Sons of the Forest นะคะ ภาคต่อของ The Forest ที่หลายๆคนเนี่ยรออยู่นะ เขาก็จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีการอัปเดตกันเล็กน้อยนะคะ ทางผู้พัฒนา Endnight Games เนี่ยเขาก็ออกมาบอกค่ะว่าการวางจำหน่ายเนี่ยจะยังคงเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เหมือนเดิม แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเขาขอเป็น Early Access ก่อนนะคะ ความหมายก็คือว่าอาจจะมีการอัปเดตภายหลังค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในตัวเกมที่ดาวน์โหลดในวันที่ ยี่สิบสาม เนี้ยมันก็ยังเล่นได้แหละ แต่ว่าอาจจะมีบั๊กบ้างหรือว่าอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์บ้างเล็กน้อยนะคะ ทางทีมงานเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลมาว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างลงในเกม พอได้ปรึกษากับผู้เล่นแล้วนะคะ เขาก็ได้ข้อสรุปค่ะว่าเขาจะไม่เลื่อนการวางจำหน่ายนะคะ แต่ว่าจะปรับเป็น Early Access แทนนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าสำหรับเกม Sons of the Forest เนี้ยเป็นเกมที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยสร้างมาเลยค่ะ เราก็น่าจะได้เห็นนะคะการพัฒนาหรือว่าการอัปเดตนะฟังก์ชันอะไรอีกเล็กๆ น้อยๆ ในเกมแน่นอนค่ะ มาที่ฝั่งของวงการ e-sport กันบ้างนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ XERXIA Valorant ของเราเครื่องติดแล้วค่ะทุกคน เอาชนะนะคะ เจลิด้า e-sport ไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อ ศูนย์ ค่ะ กับ Valorant Challengers นะคะ สองพันยี่สิบสาม Thailand Split วันนะคะ หลังจากที่ XERXIA ของเราเนี่ยมีบรรยากาศอึมครึมนะคะ ดูหมองมัวมานานค่ะ ในที่สุดเนี่ยก็สามารถคว้าชัยชนะแรกมาได้แล้วนะคะ กับการแข่งขันล่าสุดนะคะที่เจอกับทีมเจลิด้า e-sport ค่ะ ก็เอาชนะมาด้วยสกอร์ สองต่อ ศูนย์ นะ โดยแผนที่แรกเนี่ย Haven นะคะ ก็จบลงไปที่ สิบสามต่อ เจ็ด และแผนที่ สอง ก็คือ Fracture นะคะ สิบสามต่อ แปด ค่ะ ซึ่งการแข่งขันนี้นะคะ ก็ทำให้ XERXIA Valorant เนี่ยอยู่อันดับที่ หก จาก แปด ทีมนะคะ ซึ่งจริงๆก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่นะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปค่ะ ยังอยู่ที่ XERXIA นะคะ แต่ว่ามาที่อีกหนึ่งเกมค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดตัวผู้เล่น PUBG Mobile จ้า ถือว่าเป็นทีม เอฟ พี เอส นะคะ มือถือทีมแรกของสังกัดกันเลยทีเดียวค่ะ ประกาศ line up ใหม่มาแล้วนะคะ กับฤดูกาลนี้ค่ะ PUBG Mobile มีผู้เล่นด้วยกันทั้งหมด ห้า คนค่ะ มี Megamind Die Hard อาร์ เอ็น เจ Chopper แล้วก็ Earth Z นะคะ ผู้เล่นสำรองค่ะ ส่วนโค้ชเนี่ยก็คือโบรูโตะนะคะ แล้วก็ manager เป็น French Kiss นั่นเองค่ะ ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยนะของ XERXIA นะคะ ที่ทำเป็น เอฟ พี เอส ในมือถือนะ ยังไงเราก็ต้องรอติดตามแล้วก็คอยลุ้นกันต่อไปนะคะข้ามมาที่ พี เอส จี Esport ROV นะคะ ตอนนี้เนี่ย ROV Pro League สองพันยี่สิบสาม Summer นะคะ ในสัปดาห์ที่ สอง พี เอส จี Esport ROV ก็คือ Comeback นะคะ ยิ่งกว่าศิลปินเกาหลีค่ะ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม นะ เดี๋ยวตั้งนางสรุปคะแนนกันก่อนเลยละกันนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ สอง ที่ผ่านมานะคะ พี เอส จี Esport ROV ของเราเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ comeback มาอย่างงดงามนะคะ หลังจากที่แมตช์แรกเนี่ยพ่ายให้กับทางบุรีรัมย์ไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ทาง พี เอส จี เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละคือบทเรียนที่เขาเอาไปแก้ไขทบทวนฝึกซ้อมหนักขึ้น เพื่อจะทำผลงานให้อย่างดีขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้เขาทำได้แล้วจ้า เพราะว่าในแมตช์ที่ สอง นะคะ ก็สามารถเอาชนะ B Esport X Golden City นะคะ ไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อ ศูนย์ ค่ะ ส่วนแมตช์ที่ สาม นะคะ ก็เจอกับ EVOS ไทยไฟปทุมค่ะ ก็ยังสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อ หนึ่ง นะคะ เป็นผลทำให้ตอนนี้ scoreboard ใน week ที่ สอง นะคะ พี เอส จี เขาขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม จาก เก้า ทีมค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ เนี่ยชื่นใจกันไปเต็มที่เลยนะคะ กับการซ้อมหนักครั้งนี้ค่ะ ยังไงนะคะก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับ พี เอส จี Esport ROV ในสัปดาห์ที่ สาม กันต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เจอกับ E Arena นั่นเองนะคะ ก็ต้องจับตามองแล้วก็จับหัวใจลุ้นช่วยเชียร์ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ และนี่ก็คืออัปเดตของวันนี้ค่ะใน Hub Shorts นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ แอดมินเนี่ยคือแบบคันมืออยากจะคุยอยากจะตอบเต็มที่แล้วจ้า เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาอัปเดตวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ